บท 18 เนี่ยเป็น บทที่ขึ้นรูปใหม่ จำได้ไหมเราเรียนคำกริยารูปแรกเรารู้จักเลยก็คือรูปมัสใช่ไหมเรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมินนะ2รู้จักรูปเตะ รูปเตะก็มีหลายภาคใช่ไหมรูปเตะแล้วก็รูปใน แล้วอันนี้นี่แหละค่ะรูปจิโชรูปพจนานุกรมเนาะ ขอทวนนิดนึงว่าเซนเซทำยังไงให้มันเป็นรูปพจนานุกรมนะคะวิธีการเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนดูจากรูปมัสนะคำกริยาที่เราเปลี่ยนเป็นรูปเตะไปแล้วเปลี่ยนเป็นรูปในไปแล้วเนี่ยหนูต้องย้อนกลับไปอีกทีนึงบางทีเนี่ยเราไปเจอรูปอื่นๆไงแล้วเราจะเปลี่ยน เราจะต้องย้อนกลับไปรูปมัสของมันนะว่ามันคืออะไรเพราะว่าเวลาเราจำกฎเนี่ยกฎเราพูดในรูปของมัสใช่ไหมอ่ะอย่าง วิธีทำเป็นรูปพจนานุกรมเนี่ยกลุ่ม1ใช่ไหมกลุ่ม2แล้วก็กลุ่ม3กลุ่ม1เราบอกว่าให้เปลี่ยนคำกริยาที่หน้ามัสซึ่งเดิมทีเป็นเสียงอีให้เปลี่ยนเป็นเสียงอุ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่รูปมัสใช่ป่ะถ้ามันมาเป็นรูปเตะรูปในหนูเปลี่ยนกลับให้เป็นรูปมัสก่อนคิดกลางอากาศได้จะดีมากนะคะใครคิดกลางอากาศไม่ได้ก็เขียนลงไปนะเอาใหม่นะกลุ่ม1ให้เปลี่ยนคำกริยาที่หน้ามัสแน่นอนมัสตัดทิ้งนะคะกลุ่ม1เนี่ยมัสตัดทิ้งไปไม่เอาไม่เอาแน่นอนอันนี้จิโชนะคะคันจิตัวนี้จิโชแปลว่าพจนานุกรมนะ คำกริยารูปมัสให้ตัดมัสทิ้งแล้วเปลี่ยนจากเสียงอีให้เป็นเสียงอุ เสียงก็คือสระอีให้เป็นสระอุทั้งหลายอีก็เปลี่ยนเป็นอุคิก็เปลี่ยนเป็นคุชิก็เปลี่ยนเป็นสุใช่ป่ะ จิก็เปลี่ยนเป็น นะจิก็เปลี่ยนเป็นซึใช่ป่ะทะจิสึเทโทเราต้องกลับไปดูตารางอันนั้นนะคะ เปลี่ยนจากเสียงอีเป็นเสียงอุไม่มีข้อยกเว้นใดๆไม่เหมือนตอนเปลี่ยนเป็นรูปในใช่ป่ะ ตอนเปลี่ยนเป็นรูปในตัวอีนี่เปลี่ยนเป็นตัววะใช่ไหมแต่อันนี้เปลี่ยนรูปพจนานุกรมไม่มีข้อยกเว้นใดๆตัดมัสทิ้งตัวอีเปลี่ยนเป็นตัวอุได้เลยเสียงอีก็เปลี่ยนเป็นเสียงอุโอเคไหม ส่วนกลุ่ม2ค่ะก็ตัดมัสทิ้งแล้วเติมลุโลด เซว่ารูปพจนานุกรมนะง่ายนะง่ายกว่าในเพราะมันไม่มีข้อยกเว้นใช่ป่ะน่าง่ายกว่ารูปเตะเพราะว่ามันไม่ได้ ยิบย่อยเหมือนรูปเตะถูกปะรูปพจนานุกรมเซว่าง่ายถ้าเกิดว่าสอนน้องๆที่จะไปทำงานที่ญี่ปุ่นอ่ะเซนเซจะเลือกสอนรูปพจนานุกรมก่อนนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนี่ยเราสอนตามหนังสือมินนะของเรานะคะ อะไรต่อกลุ่ม2ตัดมัสทิ้งแล้วเติมรุได้เลยตัวที่เป็นตัวยกเว้นคำกริยาที่เป็นตัวยกเว้นมันในเมื่อเธออยู่กลุ่ม2เธอก็ต้องทำตามกฎของกลุ่ม2ก็คือตัดมัสทิ้งแล้วก็เติมรุพวกมิมัสอะไรอย่างเงี้ยโอคิมัสจำได้ปะก็ต้องเป็นมิรุโอคิรุเลยนะคะกลุ่ม3เราจะต้องเปลี่ยนคีมัสเป็น อะไรลูก คุรุและคำว่าชิมัส เป็นซุรุ รวมถึงอะไรที่ลงท้ายด้วยชิมัสทั้งหลาย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสุรุอย่างเช่นเบนเคียวชิมัสเบนเคียวสุรุชิมไปชิมัสชิมไปสุรุโอเคนะ ทวนแล้วนะคะ การเปลี่ยนเป็นรูปพจนานุกรม ถามหน่อยว่าเปลี่ยนทำไมทุกๆรูปเซนเซย้ำหนูเสมอว่าทำไมต้องเปลี่ยน อย่างแรกก็คือมันต้องมีเหตุผลในตัวของมันนะมันต้องมีความหมายในตัวของมันนะเวลาเปลี่ยนใช่ปะเปลี่ยนเป็นรูปพจนานุกรมแล้วความหมายเหมือนรูปมัสค่ะ ความหมายก็ยังเหมือนรูปมัสแต่มันจะทำไมกว่า กันเองกว่ารูปมัสหนูบอกมาอย่างนี้แล้วกัน มันจะกันเองกว่ารูปมัสรูปมัสเราใช้ไว้ทำอะไรคะมัสเนี่ยมัสเราเอาไปใช้ทำอะไร เอาไปใช้พูดถึง ปัจจุบันและอนาคตจำได้ไหมอิคิมัสจะไปค่ะอัชตานิฮองเออิคิมัสพรุ่งนี้จะไปญี่ปุ่นค่ะหนูจะบอกว่าอัชตานิฮองเออิคุได้ไหมได้เหมือนกับประโยคเมื่อกี้เลยอัชตานิฮองเออิคิมัสอัชตานิฮองเออิคุเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าใช้รูปพจนานุกรมมันจะทำไมกว่า กันเองกว่ากันเองกับพูดกับเพื่อนพูดแบบสนิทสนิทและนอกจากนี้เหตุผลที่2ในการเปลี่ยนก็จะเหมือนทุกรูปที่เราเรียนกันมาเลยนะ ก็คือเปลี่ยนเพื่อเอาไปเชื่อมกับไวยากรณ์ต่างๆซึ่งไวยากรณ์ที่เราจะใช้เชื่อมด้วยรูปพจนานุกรมมีดังต่อไปนี้ข้อ2เลยค่ะ ข้อ2เซนเซทำอย่างนี้หนูจะงงนิดนึงเซขีดเส้นไว้หน่อยได้ปะขีดเส้นแบ่งแบบนี้เข้าใจปะหรือทำเป็นตารางเลยดีกว่าทำเป็นกรอบแบบนี้เลย กะเดคิมัสแปลว่าสามารถ ทำได้เอ๊ะอะไรหายไปสามารถนะคะ สามารถทำได้ สามารถดิสามารถทำได้ สามารถทำได้เราพูดได้สองแบบก็คือเอาคำนามมาเลยว่าเราทำสิ่งนั้นได้อย่างเช่นอุนเตนอุนเตนแปลว่าอะไรลูกขับรถใช่ป่ะอุนเตนกาเดคิมัส สามารถขับรถนะคะ หรือเราจะใช้คำกริยามาใช้กับ กะเดคิมัสก็ได้นะคะ แต่ว่าคำกริยาคำนั้นเราต้องทำให้เป็นรูปจิโชรูปพจนานุกรมก่อนแล้วอย่าลืมใส่โคโตะด้วยเอาใหม่อุนเตนคำนี้เนี่ยถามว่าเป็นคำอะไรเซเคยสอนแล้วนะเรื่องประเภทของคำหนูอย่าลืมนะลูกไม่งั้นถ้าหนูยังไม่เข้าใจเรื่องประเภทของคำคำช่วยหนูจะงงจำตอนนิฮงโกเบงเคียวชิมัสกับนิฮงโกโนะเบงเคียวได้ปะ นั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันจำได้ไหมนิฮงโกะ นิฮงโกะ ทวนอันเก่าอีกนะคะ นิฮงโกโอ เบงเคียว ชิมัส จะชี้ขึ้นไปข้างบนทำไมเซไม่เขียนตรงๆมันจะไปทับกันนะคะ <laughs> กับนิฮงโก โนะเบงเคียว อันนี้จำได้ไหมเนี่ยหนูต้องรู้จักประเภทของคำก่อน ถึงจะแม่นเรื่องคำช่วย เพราะว่าคำช่วยเนี่ยมันช่วยระหว่างคำสองคำ คำหน้ากับคำหลังโอเคไหมสองอันเนี่ยคำช่วยโอกับคำช่วยโนะใช่ไหมหนูต้องรู้เลยว่าคำช่วยโอเนี่ยมันช่วยระหว่างคำนามซึ่งถูกกระทำด้วยกริยานั้นเบงเคียวชิมัสเป็นกริยาค่ะลูก เพราะฉะนั้นนิฮงโกะเป็นคำนามต้องใส่โอนิฮงโกะเบงเคียวชิมัสแต่บรรทัดที่2เบงเคียวเฉยๆเป็นคำอะไรคะเป็นคำนาม แล้วตรงนี้นิฮงโกะก็เป็นคำนาม หนูจะใส่โอตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ คือนิฮงโกโนะเบงเคียวแปลว่าการเรียนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมจำเรื่องคำช่วยโนะได้ไหมใช้เพื่อที่จะขยายคำนามที่มันอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็ยังไม่ใช่ประโยคนิฮงโกโอเบงเคียวชิมัสโอเคอันนี้อาจจะเป็นประโยคแล้วล่ะเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ป่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยนิฮงโกโนะเบงเคียวเป็นแค่คำนามเฉยๆซึ่งมีส่วนขยายว่าเรียนอะไรเรียนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นหนูจะเอาไปทำเป็นอะไรก็ได้วะก็ได้นะนิฮงโกโนะเบงเคียววะมุซุกาชิเดสได้ไหมได้หรือเอาใหม่ไม่เอาเป็นประธานเอาเป็นกรรมเอาเป็นกรรมอีกทีนึงได้ไหมได้เอาแม่เซเขียนสีน้ำตาลนะคะนิฮงโกโนะเบงเคียววะเอาเป็นประธานก็ได้ไงมุซุกาชิเดสอะไรก็ต่อไป หรือ เราเอาเป็นกรรมก็ใส่โอตรงนี้ใช่ไหมเพราะมันเป็นคำนามก็สามารถเป็นกรรมได้นี่นิฮงโกโนะเบงเกียวชิมัส อีคำว่าชิมัสตัวนี้ที่แปลว่าทำเอามาทำแบบนี้ได้นะคะนิฮงโกโนะเบงเกียวชิมัสก็จะแปลว่าเรียน ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกับอันข้างบนถามว่าเซนเซและอีสองประโยคนี้หนูจะใช้อะไรใช้ยังไงก็ได้ทั้งสองอันเนี่ยหมายความว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาเรียกอะไร โครงสร้างประโยคมันจะไม่เหมือนกัน ประเภทของคำมันจะไม่เหมือนกันประโยคบนใช้เบนเคียวชิมัสซึ่งถือว่าเป็นประเภทของคำกริยาประโยคล่างใช้เบนเคียวซึ่งถือว่าเป็นประเภทของคำนามทีนี้เรามาบทเนี้ยก็มีน้องๆถามอีกเหมือนกันนะคะเรื่องอุนเตนอุนเตนแปลว่าขับรถใช่ปะ อุนเตนแปลว่าขับรถ เซขอเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ คุรุมะ เหมือนกันเลยเหมือนตอนเราพูดถึงเรื่องเรียนภาษาญี่ปุ่น ตกลงมันคุรุมะโนะอุนเตนหรือคุรุมะโออุนเตน เซ <laughs> ทำเป็นคำถามแล้วกันให้น้องๆได้คิดนะคะ เขียนคันจิเลยก็ได้ จะได้เขียนคันจิไปด้วยเลยนะคะ ไม่ยากหรอกอุนเตนมันก็จะมี รถใช่ไหมอยู่ข้างในขามันจะมีส่วนของขาอุนเตน มันก็จะมีหลังคาก่อนจำได้ไหมมีหลังคาก่อนแล้วก็มีรถนะคะ อยู่ข้างในรถคันเล็กๆอยู่ข้างในแล้วก็มีใส่ขาเข้าไปแล้วก็อีกอันนึงมีรถคันใหญ่ๆเลยนะคะอีกตัวนึงมีรถคันใหญ่ๆเลย แล้วก็ตัวนี้อุ๊ยเบี้ยวไปหน่อยนึงนะคะ ปึ๊บ ตัวนี้ อ่ะถามว่าคุรุมะจุดๆอุนเตนอันนี้หนูต้องใส่อะไร ง่ายมากเลยนะ อ่ะมีข้อหนึ่งก็ได้อ่ะเทียบกัน อ่ะของบนนี้ก็ได้สุรุ <laughs> ได้ไหม สุรุก็คือชิมัสนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นอะไรหนูก็ต้องดูว่าข้างหน้าโอเคคุรุมะเป็นคำนามแน่นอนส่วนอุนเตนตรงเนี้ยกับอุนเตนสุรุเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะภาษาไทยเราอาจจะแปลเหมือนกันว่าขับรถใช่ป่ะแต่เนี้ยขับรถซึ่งเป็นคำนามหมายความว่าการขับรถ แล้วก็ข้างล่างอุนเตนสุรุก็คืออุนเตนชิมัสนั่นเองนะคะเป็นคำกริยาหนูต้องใส่อะไรอันนี้ต้องใส่โนะอันนี้ต้องใส่โอ แต่ <laughs> อันนี้จะไม่ได้พูดถึงอันนี้ อันนี้ทวนให้ดูเฉยๆนะคะมันเหมือนกับตอนเราเรียนเรื่องเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละเซจะพูดถึงอันนี้ถ้าหนูจะบอกว่าขับรถได้ขับรถได้ แล้วหนูใช้ ประโยคบนซึ่งเป็นคำนาม โยงเส้นจับคู่อันนี้ใช่ป่ะหนูต้องบอกว่าคุรุมะโนอุนเตงกะเดคิมัส สามารถขับรถได้ค่ะ โอเคป่ะแต่ถ้าหนูจะใช้อันล่างได้ไหมได้คุรุมะอุนเตนซุรุโคโตกะเดคิมัสมันก็จะซับซ้อนไปอีก <laughs> เลือกใช้ไม่เหมือนกันนะคะอันล่างเนี่ยเป็นคำกริยาหนูต้องบวกโคโตะด้วยคุรุมะอุนเตนซุรุโคโตกะเดคิมัสหรือถ้าหนูจะใช้คำนามสั้นๆง่ายดีไม่ต้องมีอะไรมาเสริมเพิ่มก็จะเป็นคุรุมะโนอุนเตงกะเดคิมัสข้อ3เราเรียนเรื่องการพูดถึงงานอดิเรกการพูดถึงงานอดิเรกเนี่ย แน่นอนเราต้องใช้ตอบคำถามว่าชุมิวะนันเดสกาใช่ป่ะแล้วเวลาเราตอบอะเราก็จะบอกว่าวัตชิโนชุมิวะจุดๆถ้าเราตอบด้วยคำนามก็จบเรื่องวัตชิโนชุมิวะ เรียวริเดสเรียวรินะคะอาหารจบวัตชิโนชุมิวะดันสึเดสงานอดิเรกของฉันคือการเต้นค่ะวัตชิโนชุมิวะเอกาเดสงานอดิเรกของฉันคือภาพยนตร์ค่ะอันเนี้ยถ้าเราพูดเป็นคำนามใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็ใส่เดสใช่ไหมแต่ถ้าเราจะใช้คำกริยาพูดเป็นงานอดิเรกจะสลับจะยุ่งยากหน่อยนะคะยุ่งยากหน่อยก็คือเราต้องเปลี่ยนคำกริยานั้นเป็นรูปพจนานุกรมแล้วใส่คำว่าโคโตะอย่างเมื่อกี้เซบอกว่าอะไรนะอันแรกงานอดิเรก私の趣味は料理ですใช่ป่ะอันนี้แบบง่ายคือใช้คำนามมาพูดมันก็จะง่ายไงแต่ถ้าเกิดว่าหนู บอกว่า料理を作りますแปลว่าอะไรคะทำอาหาร หนูจะบอกว่างานอดิเรกของฉันคือทำอาหารน่ะคำว่าทำอาหารคือ料理を作りますหนูต้องเปลี่ยน作りますเป็นรูปพจนานุกรมได้เป็น作るแล้วก็ことがอ่ะすみませんことですใช่ป่ะ私の趣味は料理を作ることです。私の趣味は映画を見ることですได้ไหมยองบังค่ะข้อ4ตรงนี้มันเป็น3แบบนะคะ3ช่อง3ช่อง เราจะใช้ไวยากรณ์前に前にแปลว่าก่อน ก่อนก่อนยังไงเวลาหนูจะแปลอะไรหนูแปลก่อนก่อนทำสิ่งนี้โอเคปะก่อนทำสิ่งนี้แล้วก็เต็งเอาไว้คือประโยคแรกประโยคย่อยอันแรกแล้วก็ต่อด้วยประโยคย่อยอันหลังเวลาเราแปลเราก็ก่อน A อ่ะใส่ A กับ B ก่อนทำฝั่ง A เนี่ย ทำฝั่ง B โอเคไหมแล้วไอ้ฝั่ง A เนี่ยหนูใช้คำแบบไหนหนูก็ทำตามนั้นนะคะถ้าเราใช้คำกริยาให้เป็นรูปพจนานุกรมอย่างเช่นก่อนนอนก็จะเป็นอะไรเนรุไมนิใช่ไหมเนรุไมนิก่อนนอนทำอะไรอ่ะก็ใส่ประโยคที่ตามมาข้างหลัง ก่อนนอน โทรหาแฟน <laughs> โทรหาแม่ดีกว่าวะ ก่อนนอนโทรหาแม่เนรุไมนิ母さんに電話しますได้ไหม หรือถ้าก่อนคำนามโชคุจิโนะนะคะถ้าเป็นคำนามใส่โนะด้วยโชคุจิโนะไมนิก่อนทานอาหารนะคะเทโออารัตเตกุดาไซกรุณาล้างมือหรือถ้าตรงนี้เป็นเวลาไม่ต้องใส่คำช่วยใดๆทั้งสิ้นก่อน5โมงโกจิไมนิได้เลยก่อนวันอาทิตย์นิจิโอบิไมนิ ได้เลยนะคะแล้วเราจะทำอะไรก็ใส่ฝั่ง B ไปข้างหลังโอเคไหมอันนี้ก็ยังเป็นไวยากรณ์ที่ใช้รูปพจนานุกรมอยู่นะคะแต่ว่านอกจากกริยารูปพจนานุกรมมาใช้กับคำนามก็ได้หรือคำบอกเวลาก็ได้คำบอกเวลาไม่ต้องใส่คำช่วยนะแต่คำนามต้องใส่คำช่วยด้วยนะคะคำช่วยเนาะ ไวยากรณ์ต่อไปข้อ5อันนี้ไม่ใช่ไวยากรณ์เรื่องใหญ่เป็นไวยากรณ์เล็กน้อยนากานากะแปลว่าไม่ง่ายที่จะ ไม่ง่ายที่จะ น้องๆบอกมันเหมือนอามาริที่แปลว่าไม่ค่อยไหมอามาริ มันก็จะแปลว่าไม่ค่อยอ่ะ <laughs> มันจะไม่มีความหมายว่าไม่ง่ายที่จะ คือมันเหมือนกันตรงที่อามาริเนี่ยใช้กับปฏิเสธเหมือนกันอามาริ อามาริอาริมาเซนไม่ค่อยมีอามาริวาการิมาเซนอามาริ อาซึคุไนไม่ค่อยร้อนใช่ป่ะ อามาริขยายได้ทั้งคุณศัพท์แล้วก็คำกริยานะลูกแต่ยังไงก็ต้องเป็นรูปของปฏิเสธอีอามาริอ่ะมันจะแปลว่าไม่ค่อย มันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะความหมายมันต่างกันแล้วไม่ค่อยก็ไม่ค่อยเฉยๆอ่ะแต่คำว่านาคานากะ มันจะแปลว่าไม่ง่ายที่จะ มันมีความสามารถ เข้าไปอยู่ในความหมายนั้นด้วย เพราะฉะนั้นนากานากะ เดคิมาเซนเราจะเจอนี้เสมอ นากานากะ เดคิมาเซน ทำไม่ง่ายที่จะทำได้ก็คือมันไม่ง่ายที่จะทำได้นะคะนากานากะ มิเอมาเซนไม่ง่ายที่จะมองเห็นเลยค่ะก็คือมองไม่ค่อยเห็นนั่นแหละ ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่านากานากะมันมีความสามารถที่จะทำได้ อยู่ลึกๆในความหมายของมันด้วยโอเคไหม คำว่าเซฮิค่ะข้อ6นะคำว่าเซฮิเนี่ย มันแปลว่าต้องประเด็นแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจมันไม่เหมือนต้องแบบ นาเคเรบะ นาริมาเซนจำได้ปะทำกริยาเปลี่ยนเป็นรูปในแล้วก็ใส่คำว่านาเคเรบะ นาริมาเซนอันนี้แปลว่าต้องเหมือนกันไหมก็แปลว่าต้องเหมือนกันนะแต่ต้องอันเนี้ย <laughs> นาริมาเซนนะคะ แต่ต้องอันเนี้ยมันแปลว่าต้องแบบโดนบังคับอะต้องแบบ วงเล็บจำเป็นอะโดนบังคับมันเป็นกฎอะมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำอะแต่เซฮิตรงเนี้ยเป็นต้องแบบอันที่1และ2มี2อันอันที่1คือปรารถนาที่จะทำเองให้ได้ ปารถนา <laughs> ปารถนาเงี้ยเหรอ อย่างงี้ป่ะ <laughs> ภาษาไทยปล่อยไปนะปรารถนาที่จะทำเองให้ได้ที่จะทำเองให้ได้ ทำเองเหรอไม่เอาเองดีกว่าปรารถนาที่เราจะทำให้ได้อะ ก็คือเหมือนภาษาไทยเราก็พูดเหมือนกันจะต้องไปให้ได้หนูจำตัวอย่าง2อันนี้ก็พอละจบละ เซฮิอิคิไตเดสเราอยากไปญี่ปุ่นให้ได้เราต้องไปญี่ปุ่นให้ได้ก็จะบอกว่าเซฮินิฮงเอะอิคิไตเดสใช่ไหมหรือเราอยู่ไทยเราบอกเพื่อนที่ญี่ปุ่นเฮ้ยแกต้องมาไทยให้ได้นะเว้ยเซฮิไทเอะคิเตกุดาไซโอเคปะหนูนึกแค่นี้พอเวลาหนูจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปญี่ปุ่นให้ได้นิฮงเซฮินิฮงเอะอิคิไตเดสฉันอยากไปญี่ปุ่นให้ได้เลยค่ะฉันจะต้องอยากไปญี่ปุ่นให้ได้ หรือเราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมาไทยให้ได้นะต้องมาไทยนะคำว่าต้องนี้ก็เป็นเซฮิเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะใช้กับคุดาไซเซฮิคิเตกุดาไซเซฮิอิคิไตโอเคไหมหมดจบนะคะ สรุปของบทที่18นะเราไปต่อของใหม่กันเลยดีกว่านะคะก็คือบทที่19เริ่มด้วยคำศัพท์กันก่อนดีกว่าให้ไดจูคิวกาโนโคโตบะโอมิมาโช ดูคำศัพท์ของบทที่19เลยนะ